สวัสดีครับ The Top Good Car นะครับ มาครับวันนี้เรามีรถ TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบ สีขาวมาให้ชมกันนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดง ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใช้น้ำมันล้วนนะ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันแบบนี้นะครับ สภาพสีโดยรวมคันนี้ผมตีให้ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สภาพสีก็จะ ประมาณนี้เลย เงาเงาฉ่ำๆแบบนี้ นะครับ ที่สำคัญนะครับ รถคันนี้เป็นรถบอดี้เดิม ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนัก จมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำกอไม้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะทางเราคัดรถมาให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อย นะครับ อันนี้พาให้ชม รอบคันกันก่อนนะว่าสภาพสีก็จะประมาณนี้เลย คันนี้เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่นแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรายละเอียดไปพร้อมกันเลยครับ มาครับ มาครับเริ่มกันที่กระจังหน้านะครับ เป็นสีแบบ Hyper Black นะครับ ลายแบบนี้ นะครับ มาพร้อมเลขทะเบียนสวยๆเลย สองห้าห้าสี่ ไฟหน้าแบบไฮโดรเจนนะครับ โคมใสๆแบบนี้เลย มาพร้อมไฟตัดหมอก นะครับ ใช้งานได้ปกติทั้งสองฝั่งนะครับ ระบบไฟทางเราเช็คให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาพร้อมแม็กขอบ สิบห้า นะครับ รัดยางดันลอปนะ หนึ่งเก้าห้าหกห้าสิบห้า ปี ยี่สิบสอง ดอกหนาๆแบบนี้นะครับ คันนี้เป็นระบบเบรกดิสสี่ล้อ มี เอ บี เอส มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทางเราเช็คเบรกให้ทั้งหมดนะครับ ทั้งสี่ล้อเลย เบรกยังหนาใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ กระจกมองข้างไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวใช้งานได้ปกติทั้งหมด ตัวรีดน้ำกระจกนะครับ ตัดโครเมียมแบบนี้ทั้งสี่บานนะ คันนี้นะครับทางเราเปลี่ยนฟิล์มให้รอบคันนะครับ ทั้งหมดแปดชิ้นนะครับ อันนี้ฟิล์มที่เราเปลี่ยนมาให้เป็นที่เรียบร้อย นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แบบกระจายแบบนี้นะครับ เป็นไฟแท้เดิมจาก TOYOTA นะครับ มีสปอยเลอร์หลังมาให้แบบนี้นะครับ มีไฟระบบใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับ ไฟทับทิมไม่แตกไม่ร้าวนะครับ คิ้วกันกระแทกข้างประตูตัดโครเมียมตรงกลางนะครับ แนบสนิทแบบนี้ไม่มีเพเยอะนะ สภาพยังสวย เดี๋ยวเรามารับชมภายในกันครับ เปิดเข้ามาภายในก็จะสะอาดสะอ้านประมาณนี้เลยนะครับ ภายในจะเป็นสีทูโทน สีเทาดำสลับสีเบจนะ คันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าสี่บาน ออโต้หนึ่งบานฝั่งคนขับนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ เลขไมล์แท้นะ ไม่มีการกอไมล์นะครับ มีประวัติสามารถตรวจสอบได้นะ คันนี้พวงมาลัยจะเป็นแบบหุ้มหนังยูริเทนนะครับ สภาพหนังก็จะประมาณนี้เลย รอยหนังยังอยู่นะครับ สภาพยังดีอยู่เลย เป็นระบบ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ อันนี้จุดที่หนึ่ง อันนี้แอร์แบ็กจุดที่สอง สภาพคอนโซลก็จะประมาณนี้นะครับ มีรอยแตกบ้างเพียงเล็กน้อยนะครับ แต่ถือว่าสภาพยังดีอยู่นะครับ ไฟส่องแผนที่ใช้งานได้ปกติครับ คันนี้เป็นจอแบบ Android นะครับ แต่เครื่องเสียงยังเป็นเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานนะครับ ใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับ อันนี้จอ Android สามารถเชื่อมบลูทูธได้นะครับ ดูแผนที่ได้อะไรได้ทั้งหมด ระบบแอร์แบบออโต้นะ ตัวนี้เป็นตัวปรับอุณหภูมิ ปรับพัดลม อันนี้เป็นโหมดออโต้ อันนี้เป็นโหมดที่จะปรับหน้าหน้าเท้านะครับ เกียร์แบบขั้นบันไดนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ คันนี้มาพร้อมกับเบาะหนังแท้เดิมโรงงานนะครับ สภาพแบบนี้เลยนะครับ เน้นย้ำนะครับ เบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานนะครับ มีร่องรอยตามการใช้งานบ้างเพียงเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันครับ เปิดเข้ามาห้องผู้โดยสารด้านหลังก็จะสะอาดสะอ้านประมาณนี้เลยนะครับ พรมหลังคาขาวแบบนี้นะครับ เบาะหนังแท้เดิมจากโรงงาน เน้นย้ำนะครับ เบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานนะครับ พรมพื้นขาวๆเลย ทางเราทำการสปาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องสัมภาระด้านหลังกันครับ เปิดเข้ามาก็จะกว้างขวางแบบนี้นะครับ ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี นะครับ ไม่สามารถพับเบาะหลังได้นะ สปอตเดิมโรงงานนะครับ กาวสีโตเกียวเดิมจากโรงงาน รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับ อันนี้ให้ดูกันก่อนเลยนะครับ ทางเราเช็ครถมาค่อนข้างดี เรามียางอะไหล่มาให้นะครับ มีแม่แรงแล้วก็ตัวไขน็อตล้อนะครับ ในกรณีฉุกเฉินนะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องคันนี้กันนะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ เกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ รถจะเป็นบอดี้เดิมนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ สภาพก็จะประมาณนี้เลย เราใช้น้ำยาหล่อเย็นเป็นของ TOYOTA แท้นะครับ หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำเดิม นะครับคานเดิมๆแบบนี้ นะครับน็อตไม่มีขยับเลย สภาพจะประมาณนี้เลยนะครับ รถเป็นบอดี้เดิมนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักแน่นอน นะครับ สภาพประมาณนี้เลย ฝากระโปรงเดิมจาก TOYOTA นะครับ ฉลากอยู่ครบ ดูได้ยังไงว่าเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ โลโก้ TOYOTA ยังอยู่นะครับ ฉลากมอกมีให้ครบทั้งหมด นะครับ สภาพห้องเครื่องก็จะประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์คันนี้กันดีกว่าครับ เสียงเครื่องยนต์คันนี้ก็จะนิ่งๆประมาณนี้นะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล หม้อน้ำไม่มีรั่วซึมนะครับ แอ่งด้านล่างนะครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีซึม เช็คซีลให้เป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ รถพร้อมใช้งานนะ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันชัดๆนะครับ เสียงเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้นะครับ ทางเราทำการถ่ายของเหลวให้เป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรกหรือน้ำยาหม้อน้ำนะครับ ทางเราเช็คให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คันนี้ทางเราเปลี่ยนเป็นตัวของ น้ำสามทางให้แบบนี้ นะครับ เปลี่ยนให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานนะคันนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุป ราคาของเจ้าคันนี้กันนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราสรุปค่าตัวของเจ้า TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดแปด อี คันนี้นะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ลูกค้าท่านใดนะสนใจนะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ในเบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม สี่ เจ็ด หก เก้า นะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลนะครับ ทางเรามีบริการจัดส่งให้ทั่วไทยนะครับ ทางเราไปส่งเองกับมือถึงมือลูกค้าแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดไม่อยากพลาดรถสวยๆ คุณภาพดีๆ แบบนี้นะ ฝากกดติดตามเพจ The Top Good Car ไว้ด้วยนะครับ ทางเรายินดีให้บริการนะครับ วันนี้ The Top Good Car ลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคันหน้านะครับ สวัสดีครับ